สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ พอดีผมไปเจอคลิปหนึ่งใน TikTok ที่พูดถึงห้องน้ำราคา 16 ล้าน ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด 16 ล้านบาทครับ มีโอกาสได้ขับรถผ่านพอดีก็เลยขอมาถ่ายบรรยากาศให้ชมกันหน่อย ที่นี่คือปั๊ม Shell นะครับ ที่พุทธมณฑลสาย 5 จังหวัดนครปฐม ขับเข้ามาด้านในก็จะมาเจอตัวห้องน้ำเนี่ยครับ ที่เห็นด้านหน้านี้ ทางขวาห้องน้ำชาย ทางซ้ายห้องน้ำหญิง ตรงกลางมีห้องสำหรับผู้พิการ 2 ห้องครับ ก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะครับ ว่าจะต้องมารีวิวห้องน้ำ แต่ก็เป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันใกล้ๆนะ นี่ประตูเข้าตรงกลางก็ได้นะครับ หรือว่าจริงๆเราจะไปเดินเข้าประตูด้านข้างก็ได้ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันครับ นี่ครับภายในห้องน้ำก็จะมี2ฝั่งของโถปัสสาวะชายนะครับ นับดูน่าจะประมาณ 18 โถครับ ก็ค่อนข้างกว้างขวาง อ่างล้างมือครับ แล้วก็ห้องส้วมนะครับ ถ้านับไม่ผิดน่าจะมีประมาณ 9 ห้องครับ ส่วนฝั่งผู้หญิงเห็นว่ามี 25 ห้องเลยครับ ทีนี้ดูภายนอกอีกเล็กน้อยครับ นอกจากห้องน้ำที่หรูหราแล้ว ตัวปั๊มน้ำมัน Shell ที่นี่ยังมีการพัฒนาพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ ให้เป็นมากกว่าสถานีเติมน้ำมัน ดูจากที่เห็นด้านหน้าเนี่ยครับ จะมีตึกแถวสีขาวๆ แล้วก็จะมีห้องว่างให้เช่าจำนวนมากเลยนะครับ คือถ้าในอนาคตมีผู้ประกอบการสามารถมาเปิดร้านค้า ร้านกาแฟ ร้านอาหาร สินค้าต่างๆได้เนี่ย โอ้ อนาคตปั๊มนี้ก็น่าจะเป็นศูนย์กลางการพักผ่อนช้อปปิ้งอะไรบริเวณนี้ที่เป็น community ค่อนข้างใหญ่ได้เลยครับ ก็จะมีมาจับจองไว้แล้วนะครับ บางห้อง แล้วก็มองเห็นจากป้ายนี้เห็นเขียนว่าเกี่ยวกับ Daily Park นะครับ โครงการเฟส 3 โซนภายในสวน ก็เดาว่ากำลังสร้างสวนสาธารณะอยู่นะครับ ในอนาคตให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในย่านนี้ได้เลยครับ มีเบอร์โทรสำหรับเช่าพื้นที่ครับ เผื่อใครสนใจ สุดท้ายนี้ถ้าหากท่านใดผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะมาใช้บริการและสัมผัสประสบการณ์ที่หรูหราในห้องน้ำราคา 16 ล้านบาทนี้ได้นะครับ คิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องลองดูคลิปอื่นๆในช่องของเราได้นะครับ ถ้าชอบก็สามารถกดติดตามได้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ